นายบวรศักดิ์อุวรรณโณ รองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงไทม์ไลน์ในการจัดทำประชามติว่า เป็นเรื่องที่รัฐบาลทำคนเดียวไม่ได้ รัฐบาลต้องปรึกษากกต.เพราะเป็นหน้าที่ตามกฎหมายที่กกต.ต้องดำเนินการ ซึ่งมีเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญร่วมด้วย ดังนั้นรัฐบาลจึงจะต้องปรึกษาพรรคประชาชน พรรคเพื่อไทย พรรคการเมืองในสภาผู้แทนราษฎร รวมถึงสมาชิกวุฒิสภา ตามที่นายกรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภาว่าจะยุบสภาในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงจะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วัน และไม่ช้ากว่า หกสิบ วัน ดังนั้นการจัดทำประชามติเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องทำไม่เร็วกว่า เก้าสิบ วัน และไม่ช้ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งเรื่องถึงนายกรัฐมนตรี ด้วยเรื่องนี้มีความซับซ้อนต้องจัดไทม์ไลน์ให้ดีๆ นายบวรศักดิ์ยังกล่าวด้วยว่ากรณีที่รัฐบาลต้องทำความเข้าใจกับประชาชน เชื่อว่าคนไทยฉลาด เชื่อว่าไม่สับสนกับบัตรเลือกตั้ง และบัตรลงประชามติ เช่นบัตรเลือกตั้งก็ให้เป็นบัตรปกติโดยไม่มีสี แต่บัตรประชามติให้มีสีเหลือง ให้เห็นชอบให้กาในช่องสีเขียว ไม่เห็นชอบให้กาในช่องสีแดง ไฟเขียวไฟแดงทุกคนรู้จัก ส่วน เอ็ม โอ ยู ก็ใช้กระดาษอีกสีหนึ่ง เช่นสีฟ้า กาช่องสีเขียวและสีแดงเช่นเดียวกันทั้งนี้นายบวรศักดิ์กล่าวว่ารัฐบาลควรจะขอความร่วมมือไปยังกสทช.โดยให้อสมท และสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยหรือ เอ็น บี ที จัดเวลาชี้แจงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และเรื่องการยกเลิก เอ็ม โอ ยู โดยให้ฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยมีเวลาในการชี้แจงที่เท่าๆกัน เมื่อถามว่าต้องชัดเจนหรือไม่จะใช้ร่างใครเป็นหลัก นายบวรศักดิ์กล่าวว่าทุกพรรคอยากให้ใช้ร่างของตน แต่สุดท้ายก็ต้องเจรจาพูดคุยกันให้เป็นที่ยอมรับให้ได้ เมื่อถามถึงการอภิปรายที่เกรงว่ารัฐบาลจะเข้าไปแทรกแซงเรื่องฮั้วสวและคดีเขากระโดง นายบวรศักดิ์กล่าวว่าตนในฐานะที่ดูแลฝ่ายกฎหมายยังไม่ได้คุยเรื่องนี้ แต่อย่างที่มีการแถลงต่อรัฐสภาให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม แต่ตนรับไม่ได้ที่การเมืองจะลงไปใช้กับกฎหมายและหน่วยงานของรัฐเป็นเครื่องมือทางการเมือง ต้องพูดคุยกันในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไป สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน